สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใครได้ติดตาม YouTube Baan Rai Sai Thong อยู่เป็นประจำ จะรู้ว่าผมได้พาคุณผู้ชมนะครับ ไปรู้จักกับเจ้าตัวจักจั่นแล้วก็รู้จักกับตัวเพลี้ยมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้ล่ะครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่เขาเรียกว่าเพลี้ยจักจั่นครับ นี่แหละครับเป็นคำสองคำที่มารวมกันนะครับ เรียกมันว่าเพลี้ยจักจั่นครับ ต้องสารภาพก่อนว่าในตอนที่สมัยที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมเคยสงสัยครับว่าเจ้าน้ำลายที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้แบบนี้ที่มันหยดอยู่บนกิ่งไม้แบบนี้มันคืออะไรครับ บางทีก็สงสัยว่าเอ๊ะใครมาบ้วนน้ำลายเอาไว้ หรือว่าบางคนก็จะบอกว่ามันคือไข่คือรังของตั๊กแตนนะครับ ผมก็เชื่อมาตลอดเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันคือรังของตั๊กแตน แต่นี่แหละครับ จริงๆแล้วมันคือรังของตัวอ่อนของเจ้าเพลี้ยจักจั่นนั่นเองครับ เจ้าเพลี้ยจักจั่นนั้นตัวเต็มวัยหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีขนาดเท่าประมาณปลายเล็บของเราแค่นั้นเองละครับ จริงๆแล้วเพลี้ยจักจั่นนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์มีหลากหลายรูปร่าง แล้วก็มีหลากหลายสีสันครับ บางตัวก็มีเขา บางตัวก็มีลักษณะคล้ายๆกับหนามแหลม ส่วนตัวนี้มันน่าจะพรางตัวคล้ายๆกับเปลือกไม้นะครับ เห็นไหมล่ะครับ ผมพยายามแตะมันแต่มันก็ไม่หนีนะครับ ขนาดเล็กเท่าปลายนิ้วเรานี่เองครับ นี่แหละครับวงจรชีวิตของเพลี้ยจักจั่นนะครับ มันจะมีอายุประมาณ 2 เดือนครับ ในช่วงเดือนแรกนั้นมันจะเป็นตัวอ่อนแบบนี้ แต่ว่าเห็นมันเป็นตัวอ่อนแบบนี้ มันก็กินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้เป็นอาหารตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ มันกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้เป็นอาหารตั้งแต่วัยเล็กจนถึงวัยโตที่มันมีปีกเลยละครับ เพราะฉะนั้นมันคือศัตรูพืชชนิดหนึ่งครับ และทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่าฟองสีขาวๆที่เมื่อสักครู่นั้นคืออะไร นี่แหละครับมันมีวิวัฒนาการมีเทคนิคนะครับในการป้องกันตัว นั่นก็คือมันขับเมือกของมันออกมา แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นฟองฟองฟองเพื่อหุ้มตัวมันเอาไว้นั่นเองครับ ที่เห็นโล่งๆแบบนี้นั่นก็คือผมเคลียร์ออกเพื่อให้คุณผู้ชมได้ชมได้เห็นนั่นเองครับว่าข้างในตัวอ่อนมันเป็นยังไง นี่แหละครับขั้นตอนในการสร้างฟอง เห็นไหมล่ะครับ มันจะถ่ายเอาเมือกออกมาแล้วก็สร้างเป็นฟองทีละฟอง ปุ๋มปุ๋มปุ๋มแบบนี้แหละครับ เป็นฟองขึ้นมาแบบนี้เพื่อคลุมตัวมัน เหตุผลในการสร้างฟองขึ้นมานั่นก็เพราะว่า1คือการสร้างความชุ่มชื้นให้กับตัวมันนั่นเองครับ และอีกเหตุผลนั่นก็เพราะว่ามันเอาไว้พรางตัวจากศัตรูนั่นเองครับ แต่ว่าเพลี้ยจักจั่นในวัยเยาว์ในวัยตัวอ่อนนี้ แต่ละสายพันธุ์จะมีขั้นตอนจะมีวงจรชีวิตแตกต่างกันนะครับ บางสายพันธุ์ก็ไม่ได้สร้างฟองแบบนี้ครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับไอเพลี้ยจักจั่นนะครับ มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ มีหลากหลายรูปร่าง เพราะฉะนั้นแต่ละสายพันธุ์จึงมีวงจรชีวิตตั้งแต่ตัวเล็กจนถึงตัวโตไม่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างสายพันธุ์นี้มันจะสร้างฟองอากาศแบบนี้แหละครับ ขับเมือกออกมาแล้วก็สร้างเป็นฟองฟองฟองแบบนี้คล้ายๆกับน้ำลายของคนเลยนะครับ เอามาเคลือบตัวมันเอาไว้ นี่แหละครับ เห็นไหมล่ะครับ มันกำลังเริ่มสร้างนะครับ นี่แหละครับ แล้วเมื่อมันสร้างเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะเป็นฟองฟองฟองแบบนี้แหละครับ หุ้มตัวของมันไว้ มันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะครับ มันจะเกาะกลุ่มกันไว้ เพราะฉะนั้นจะร่วมกันสร้างฟองเพื่อป้องกันศัตรู แล้วก็เพื่อทำให้ตัวของมันชุ่มชื้นนั่นเองครับ วงจรชีวิตของเพลี้ยจักจั่นนะครับ เพลี้ยจักจั่นนั้นในเยาว์วัยนี้มันจะลอกคราบประมาณสัก 5 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2-3 วัน นี่แหละครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นตัวเต็มวัยประมาณอีกสัก 1 เดือนครับ เพราะฉะนั้นวงจรชีวิตของมันจะมีอายุประมาณ 2 เดือนแบบนี้แหละครับ เรามักจะเห็นเพลี้ยจักจั่นได้ง่ายที่สุดนะครับ จากยอดมะม่วงครับ ในช่วงที่มะม่วงออกดอก หากมีละอองสีดำๆใต้ต้นมะม่วง นั่นแสดงว่ามีตัวเพลี้ยจักจั่นนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพลี้ยจักจั่นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มันไปกินน้ำเลี้ยงจากต้นมะม่วง แล้วมันก็ถ่ายมูลออกมา เป็นคราบเหนียวๆสีดำๆนั่นแหละครับ นั่นคือมูลของเพลี้ยจักจั่นครับ นอกจากนี้เพลี้ยจักจั่นยังเป็นศัตรูพืชอีกหลากหลายชนิดนะครับ เช่นเพลี้ยจักจั่นที่ทำลายต้นทุเรียน เพลี้ยจักจั่นที่ทำลายต้นข้าว หรือว่าเพลี้ยจักจั่นฝ้ายครับ มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ลองไปศึกษาค้นคว้ากันเพิ่มเติมนะครับ มันมีหลากหลายรูปร่าง มีความแปลกประหลาด บางตัวมีเขา บางตัวคล้ายมนุษย์ต่างดาวนะครับ ถึงมันจะเป็นแมลงตัวเล็กจิ๋วแบบนี้ แต่ก็น่าสนใจแปลกตาเหมือนกันนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ